สวัสดีครับลุงน้ำทำครัวรายการสาระเมนูอาหารทำกันง่ายๆจับนั่นผสมนี่ครับแป๊บเดียวได้เมนูอร่อยๆมาทานกัน และต้องขอขอบคุณ ป.เจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆมาแบ่งปันให้กันเราเนื้อปลามาทำเป็นอาหารกันหลายเมนูเลยนะครับไม่ว่าจะต้มจะทอดจะยำจะอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งก็เป็นอาหารหลักๆกันทั้งนั้นเลยแต่ว่าเรายังไม่เคยลองเอาตัวเนื้อปลานะครับมาทำเป็นของกินเล่นกันวันนี้อยากจะลองทำของกินเล่นอร่อยๆสักอย่างหนึ่งนะครับไม่แน่ใจว่าจะออกมา work หรือเปล่าก็ต้องมาลองดูกันจะเป็นอะไรนั้นสักครู่มาดูกันครับ ของกินเล่นยามว่างนะครับส่วนมากเราก็จะมาหาของที่มันแบบกรอบๆกรุบกรอบกรุบกรอบทั้งหลายแหละนะครับขนมกรุบกรอบอะว่าไปแล้วนะครับเอาไว้กินเวลานั่งดูหนังเอาไว้แล้วกินเวลาเราเพลิดเพลินหรือกรึบกรึบกรึบอะไรก็ได้เอามาทานเป็นแกล้มได้นะครับเนื้อปลามาลองทอดกรอบๆแล้วก็มาจิ้มซอสอร่อยๆกันดู เมนูวันนี้เรามาทำแซลมอนกรอบกันครับก่อนจะไปสาระเมนูอาหารทำง่ายๆแล้วก็ทิปดีๆอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วกดกระดิ่ง เพื่อวันหน้ามีคลิปใหม่ๆจะได้เตือนกันด้วยเรามาเริ่มดูองค์ประกอบของแซลมอนกรอบกันเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับเป็นเนื้อปลาแซลมอนครับวันนี้ก็ลองใช้เป็นเนื้อปลาแซลมอนดูแล้วกันนะครับก็น่าจะเป็นรสชาติที่อร่อยดีเนื้อปลาแบบชนิดที่ว่าสไลด์บางๆเรียบร้อยแล้วครับจริงๆแล้วใช้เนื้อปลาอื่นก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่เราแล้วกันหาเนื้อปลาไหนที่มันมีเนื้อเยอะๆหน่อยแล้วก็สไลด์ได้บางๆแบบนี้ก็จะช่วยได้นะครับก็นี่เป็นเนื้อแซลมอนก็เอามาจำนวนหนึ่งครับอาจจะไม่ได้เยอะมากมายแต่ว่าถ้าหากว่าอยากกินเยอะก็ทำเยอะหน่อยได้นะครับอันนี้ลองทำ sample ดูว่ามันจะ work หรือเปล่านะครับ องค์ประกอบต่อไปนะครับที่เอามาเคลือบตัวเนื้อปลาให้มันเป็นแบบเนื้อปลาชุบแป้งทอดอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะมีง่ายๆเลยครับไข่หนึ่งฟองนะครับแล้วก็แป้งทอดกรอบนะครับแล้วก็เป็นขนมปังป่นนะเศษขนมปังป่นแล้วก็อีกนิดนึงใส่พวกเม็ดงาผสมเข้าไปด้วยนะครับคลุกๆทุกอย่างให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะได้มาชุบตัวเนื้อปลาแล้วก็ไปทอดกันนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้ตัวเนื้อปลาอร่อยยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นพวกน้ำจิ้มนะครับเราก็ทำเป็นพวกมายองเนสน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มครีมนะครับใช้มายองเนสหรือว่าจะใช้พวก sandwich spread ก็ได้ครับเพราะมีมีเนื้ออะไรอย่างอื่นผสมอยู่แล้วเรียบร้อยไม่ต้องไปใส่อย่างอื่นมากมายนะครับก็ sandwich spread สักจำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็มัสตาร์ดนะมัสตาร์ดพวกที่ใส่ฮอทดอกอะไรอย่างนี้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไปกับแซลมอนได้ดีเลยก็พวกวาซาบิทั้งหลายนะครับก็อีกประมาณจำนวนหนึ่งนะกันนะครับเดี๋ยวทั้งหมดนี้ก็จะผสมรวมกันแล้วก็บีบมะนาวใส่เล็กน้อยเพื่อที่ว่าจะได้มีความเปรี้ยวอร่อยๆด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อทุกอย่างพร้อมเรียบร้อยแล้วเรามาเตรียมตีไข่แล้วก็เตรียมปลาชุบแป้งกันเลยครับ ต่อไปก็เตรียมแป้งได้เลยครับ สำหรับแป้งนะครับก็อย่างที่บอกไว้ก็มีแป้งทอดกรอบนะครับผสมกับขนมปังป่น แล้วก็ผสมงาขาวเข้าไปด้วย ผสมแป้งเรียบร้อยครับเอาปลามาชุบไข่แล้วก็มาชุบแป้งกันได้เลยครับทำไปทีละชิ้นช้าๆนะครับ ได้เนื้อปลาชุบแป้งมาเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็ตั้งกระทะเตรียมทอดปลากันได้เลย ใช้ไฟอ่อนๆก็พอนะครับ ไม่ต้องไฟแรงมาก อ่ะกระทะเริ่มร้อนพอสมควรแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเตรียมตัวทอดเนื้อปลากันได้เลย น้ำมันไม่ได้ร้อนมากนะครับ ก็ประมาณประมาณหนึ่งนะครับ ก็ ค่อยๆใส่ปลาลงไปแล้วกัน หวังว่าจะไม่ไหม้นะ ก็น่าจะทอดไม่นานนะครับ ใช้เวลาทอดแป๊บๆหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเรารีบเอาขึ้นเลย อืมก็ดูชุบแป้งพอประมาณนะครับ หน้าตาเข้าท่าดีเหมือนกัน ก็เดี๋ยวเราให้มันเหลืองอีกสักเล็กน้อยครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยเอาขึ้นมานะครับ ผมว่าจะน่าจะพอได้ที่แล้วนะครับ เราขึ้นกันดีกว่า อืม ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ก็กลิ่นแซลมอนก็หอมพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรียบร้อยทิ้งให้มันเย็นสักครู่หนึ่งนะครับ ระหว่างนี้เรามาจัดการทำตัวซอสกันครับ ตัวซอสก็ง่ายๆเลยครับ ผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันเลย ก็มี spreader เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ใส่มัสตาร์ดเข้าไปครับ แล้วก็ตัว วาซาบิ จัดการคนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ แล้วก็เติมมะนาวอีกเล็กน้อยครับ ลองชิมดูแล้วกันนะครับว่าเราชอบรสชาติแค่ไหน เปรี้ยวมากน้อยแค่ไหนก็ลองเติมเข้าไปได้ ปรุงตามชอบใจครับ เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูวันนี้แซลมอนทอดกรอบนะครับ ก็หน้าตาอร่อยๆเลยทีเดียวครับ เป็นของว่างกินกันอร่อยๆปลากรอบๆแล้วก็จิ้มน้ำซอสที่แบบเปรี้ยวๆด้วยนะครับ แล้วก็มันๆด้วย ลองทำกันดูครับ เมนูง่ายๆเลยทีเดียว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อย รายการสาระเมนูอาหารทำกันง่ายๆครับ จับนั่นผสมนี่แป๊บเดียวได้เมนูอร่อยๆมาทานกัน และต้องขอขอบคุณ ป.เจริญฟาร์ม ฟาร์มสตอรี่ แล้วก็อาควาช็อปนะครับ ที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆ เมนูดีๆ และสำคัญที่สุดครับ พันธุ์ปลาดีๆ มาให้เกษตรกรไทย ฟาร์มปลาที่ไหนนะครับ อยากได้พันธุ์ปลาเลี้ยงง่าย โตไวกำไรดี ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ทางฟาร์มยินดีให้คำแนะนำคำปรึกษาคำแนะนำกับการเลี้ยงปลาที่เหมาะกับฟาร์มของท่านนะครับ และที่ฟาร์มนะครับยังมีเทคโนโลยีและเครื่องมือทันสมัย เพื่อให้มั่นใจได้ว่าพันธุ์ปลาที่เลี้ยงจะปลอดภัยไร้โรคติดต่อนะครับ เพื่อให้ฟาร์มปลาของท่านครับได้ผลิตปลาที่มีอนามัยดี ส่งต่อปลาคุณภาพให้กับลูกค้าของท่านครับ แล้วคลิปหน้าเรามาทำเมนูอร่อยๆด้วยกันอีกนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วย และถ้าหากว่าจะกดหัวใจให้กันด้วยช่วยสนับสนุนรายการนี้ก็จะขอบคุณมากๆเลยเช่นกันนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและก็สุขภาพดีลุงน้ำทำครัว สวัสดีครับ